หนุ่มศรรามบอกเรื่องที่ไม่เคยเล่าให้ใครฟัง หลังจากที่ออกตัวว่าเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวของน้องวีจี บุตรสาวหัวแก้วหัวแหวนคนเดียว ล่าสุดพระเอกหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์ที่ได้มาเป็นแขกรับเชิญพิเศษในรายการ Club Friday Show เผยถึงสุดที่รักคือน้องวีจี บุตรสาวห่วงแค่ไหน ตอนบุตรสาวโต เจ้าตัวเผยว่ามีคำพูดที่เตรียมจะพูดกับลูกสาวไว้แล้ว คือถ้าคิดว่าไม่ใช่ก็ไม่ต้องพามาเจอ คุณพ่อน้องวีจีบอกเลยว่าไม่ชอบรับไหว้ใครเยอะๆ พร้อมเปิดใจครั้งแรกกับเรื่องที่ไม่เคยเล่าให้ใครฟัง เกรงแค่ไหนไม่ไหว แต่เจอแบบนี้ทุกวันก็หมดพลัง เผยไม่เคยปิดกั้นแม่ให้เจอบุตร แถมพอจะเล่าไหมไทม์ไลน์เรื่องที่เกิด หรือตัดสินใจที่เกิดขึ้นกับเราได้ไหม ต้องเรียนแบบนี้นะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ผมได้ทำหน้าที่ของผมอย่างเต็มกำลังแล้ว แล้วก็ผมคิดว่าพอมาถึงวันนี้ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นอาจจะถูกเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีแล้วก็ได้ เราก็จะขออนุญาตไม่ไล่ทำลายนะครับ ถามซึ่งเราประคับประคองมาถึงจุดที่สุดแล้ว จุดที่ทำให้รู้สึกว่าเราต้องตัดสินใจในรูปแบบนี้แล้วไม่ได้ ไม่มีใครอยากตัดสินใจให้ครอบครัวตัวเองต้องแยกย้ายหรอก จุดเปลี่ยนที่แรงที่สุด ทำให้ต้องตัดสินใจแบบนี้คืออะไร คือผมตัดสินใจตั้งแต่ครั้งแรกแล้วครับ ตั้งแต่พบเจอความผิดปกติ เพราะผมเรียนไปแล้ว ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเป็นปัญหาที่ไม่ถูกต้อง ในเมื่อปัญหาที่ไม่ถูกต้อง มันเกิดขึ้นสิ่งที่มันหมดไม่ใช่ความรัก แต่มันหมดความไว้ใจ และในปัญหาที่เราพยายามประคับประคองแล้ว แต่มันก็ยังเป็นละลอก สิ่งที่ผมเรียนคือถ้ามนุษย์เราอยู่ด้วยกัน เป็นครอบครัว ครอบครัวมันควรจะมีความสุข ไม่ควรร้อน บ้านควรเป็นที่ที่อบอุ่นหรือเย็นๆ เวลาที่เราเหนื่อยจากที่อื่นมา เวลาที่เราเข้าบ้านเราต้องรู้สึกสบาย ถ้าถามว่าปัญหานี้พี่หนุ่มรู้มาก่อนแต่งงานไหม ปัญหาที่ทำไม่ถูกต้องเนี่ยไม่รู้ แต่รู้ว่ามีปัญหาอะไรเนี่ยรู้ แล้วก็แก้ไขมาให้ด้วยตลอด เพราะเราไม่รู้ต้นเหตุของมัน เรารู้แค่ปลายเหตุ ถ้าพูดตรงๆ รู้ว่ามีเรื่องตังนิดหน่อยมากน้อยแค่ไหน แต่ไม่รู้ว่าปัญหานี้มาจากสาเหตุที่แท้จริงคืออะไร ใช่ครับ แต่คราวนี้มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่หนุ่มไม่เคยเล่าให้ใครฟัง ก็คือถ้าเกิด พูดแบบนี้ก็จะอธิบายให้ฟังเข้าใจมากขึ้น เพราะว่าการสนทนาที่อยู่ในบ้าน มันก็จะเป็นเรื่องของปัญหานี้ มันจะไม่ใช่ว่าวันนี้จะพาบุตรไปเที่ยวไหน วันนี้ป้าเหนื่อยไหม พูดเมื่อกี้มันก็ถูกวนเวียนอยู่แบบนั้น ซึ่งเราเองก็ไม่เข้าใจ ณ วันนั้นเรารู้ว่ามีปัญหา และเราก็พยายามช่วยแก้ปัญหา แต่สิ่งหนึ่งที่เราอย่างหนึ่งในเรื่องของการสนทนาไม่มีเรื่องอื่นเลย มันมีผลกระทบต่อคนคนหนึ่งที่ต้องออกไปยิ้มหน้ากล้อง คือเราต้องออกไปมอบความสุขให้กับทุกคน เพราะฉะนั้นพลังงานที่เราต้องได้รับ คือต้องเป็นพลังบวกนะ เพื่อที่เราจะได้ออกไปปุ๊บ เราก็ส่งให้อีกคนเป็นหมื่นเป็นแสนแต่ว่าคือพอเสียงไหนที่เป็นสนทนาที่มันอยู่เฉพาะเรื่องนี้มันแน่นมากพอสมควรนะทุกวันทุกเวลาเป็นไปไม่ได้นะผมต้องยอมรับว่าผมเป็นมนุษย์ปกติธรรมดา ถ้าผมไม่เติมพลังให้กับตัวเองผมก็ไม่สามารถที่จะไปเติมพลังให้คนอื่นได้เราก็อ่อนแอเป็นเหมือนกัน แต่พอเราอ่อนแอเราก็จะหาทางทำอย่างไรให้ตัวเองกลับมาเข้มแข็งให้เร็วที่สุด